สวัสดีครับวันนี้ร้านดีไซน์ลพบุรีนะครับ งานตัวนี้นะครับจะเป็นงานสติกเกอร์พิมพ์ ยู วี นะครับ wrap รถนะครับรถทั้งคันเลยนะครับให้เป็นธุรกิจของคุณที่คุณต้องการนะครับตัวนี้ก็จะเป็นด้านหลังครับอยากให้มาสัมผัสครับตัวจริงก็จะมี tracker ด้วยนะฮะก็งานนะครับเก็บรายละเอียดได้โอเคเลยครับเพราะว่าตอนนี้นะครับทางคุณลูกค้าบอกว่าเอ้ยเราต้องทันเราต้องทันก่อนวันที่สิบหกนี้งวดนี้นะครับที่จะต้องจำหน่ายลอตเตอรี่แล้วนะครับด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้อ่าตัวเต็มๆก็จะเป็นแบบนี้ครับอันนี้คืองานด่วนนะครับที่แบบว่าวันเดียวเสร็จเลยพอดีว่าจังหวะว่าคิวเราเคลียร์คิวให้คุณลูกค้าได้พอดีครับก็เป็นคุณลูกค้าที่ใช้งานกันประจำนะครับฝากด้วยนะครับมังกรฟ้าบิ๊กเฮงนะครับลอตเตอรี่ออนไลน์อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันหน่อยนะครับด้านข้างแล้วมาดูด้านหน้าอ่ะตอนนี้ทีมงานแอดมินนะครับก็ทำการรีวิวงานเหมือนกันอันนี้แอดมินแปมสวัสดีครับ แอดมินแจ้งสวัสดีครับอาทีนี้ทั้งน้องก็มาทำรีวิวกันเหมือนกันนะครับตรงนี้จะเป็นด้านหน้านะครับด้านหน้าที่เห็นเนี่ยงานก็จะออกมาหน้าตาอย่างนี้นะครับตัวนี้รับรองเลยว่าทนนานแล้วก็งานเนี่ยค่อนข้างที่จะพรีเมียมเลยสวยจริงๆครับตัวเต็มๆเนี่ยทั้งคันเนี่ยสวยมากทางร้านดีไซน์ลพบุรีก็ขอขอบคุณแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวเป็นภาพนิ่งให้คุณลูกค้าต่อนะครับวันนี้ร้านดีไซน์ลพบุรีสวัสดีครับ